ครับก็กราบสวัสดีกับพี่น้องเฮาชาวอำเภอจุนแห่งครั้งหนึ่งวันนี้ก็มาพบปะกันนะครับ ในเรื่องของ ความก้าวหน้าของการดำเนินงานเกี่ยวกับ ป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดต่อหรือโรคโควิด สิบเก้า ของอำเภอจุนเฮา ที่ผ่านมาตอนที่ทราบก็อำเภอจุนเฮาก็ได้มี เกิด ญาติ พี่น้องเฮาคนหนึ่งที่ไปทำงานในกรุงเทพกลับมาแล้วเกิดโรคร้ายนะครับติดโรคกลับมา ซึ่งก็เขาก็ได้เข้ารักษาอย่างเต็มที่แล้วแต่สุดท้ายท่านก็เสียชีวิต แต่ในหมู่บ้านเขาก็ดำเนินการเฝ้าระวังเพื่อสร้างความปลอดภัยในหมู่บ้านก็เข้าไปการมีการควบคุมพื้นที่และปิดพื้นที่ อีก สิบสี่ วันเพื่อจะดูแลควบคุมโรคนะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วเกือบ หลังจาก สิบสี่ วันแล้วอีกเกือบสองสัปดาห์นะครับ ก็เท่าที่ทราบ เมื่อวานนี้เข้าไปตรวจสอบความปลอดภัยของพื้นที่นะครับ โดยทีมของอสม ทีมของโรงพยาบาลจุนและสาธารณสุขอำเภอจุนและผู้นำต่างๆลงไปตรวจสอบความปลอดภัยเรื่องต่างๆนั่นพบว่า ใน ทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบสาม ครอบครัวของสองหมู่บ้านหมู่หกหมู่แปดของตำบลล้อ เจ็ดร้อยห้าสิบ คนมีสุขภาพ สมบูรณ์บ่มีใครเป็นโรคภัยไข้เจ็บเลย ก็บ่งบอกว่าพื้นที่ของเขาปลอดภัยแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของ โรคโควิด สิบเก้า นะครับ พื้นที่บ่มีแล้ว ก็เป็นที่สบายใจได้นะครับ ก็เต้าตีเขาไปตรวจสอบ แล้วนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นก็เป็นตัวยืนยันว่า พื้นที่เราปลอดภัยนะครับ พี่น้องเขาก็สบายใจได้เลย ก็ถ้าสภาพทั่วไปของทั้งอำเภอจุนทั้งหมดนะครับ เรื่องของ พื้นที่ของอำเภอจุนทั้งหมดนั่นขณะนี้ ก็ จากการเฝ้าระวังบุคคลที่ทำงานจาก ต่างจังหวัดที่เข้าพื้นที่เขาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนเนี่ยเกือบ สองพัน เกือบ หนึ่งพันแปดร้อย คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนั่น ตอนนี้ พ้นเฝ้าระวังไปแล้ว พันหกร้อย กว่าคนนะครับ เหลือประมาณเหลือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คนตีกำลังเฝ้าระวังให้ครบ สิบสี่ วันอยู่ คือสภาพทั่วไปทั้งหมด นะครับก็ความเป็นอยู่ของหมู่เฮาก็คือในระดับของความปลอดภัยแต่ว่าการเฝ้าระวังการจัดจริยาห่างทางสังคมก็ดีหมู่เฮาก็ต้องทำต่อไปอยู่นะครับ ก็บอกให้ทราบถึงสภาพพื้นที่ และความเป็นไปเป็นมาแล้วก็สิ่งที่ มีการวิจัยออกมาแล้วว่าพบว่าการติดต่อของโรคนั่น สำคัญที่สุดก็คือมาจากครอบครัว นะครับเพราะฉะนั้น การเฝ้าระวังคนใกล้ชิดครอบครัวคนที่มาจากต่างจังหวัดหรือมาจากพื้นที่เสี่ยงนั้น ถ้า ญาติพี่น้องไผมาเนี่ยเขาต้องให้ความสำคัญนะครับต้องจัด ต้องกำจัดระยะห่างหรือมีการเฝ้าระวังไว้อย่างน้อยสิบสี่วันก่อนเพราะ เขาบ่ฮู้ว่าระหว่างเดินทางมานั่นเขาได้สัมผัสกับคนป่วยก็เพราะต่างคนต่างบ่ฮู้อาจจะนั่งรถโดยสารมาด้วยกัน หรือเขาไปเข้าไปทำงานก็ดีไปในห้างไปที่แออัดก็ดีนี่เขาไปสัมผัสมาเขาเองก็บ่ฮู้ นะครับ เมื่อเขาเข้าเขากลับพื้นที่หรือญาติกลับพื้นที่เขาต้องเฝ้าระวังไว้ก่อนตรงนี้ จากการวิจัยที่หูหูอันที่เมืองจีนพบว่าสาเหตุที่ติดต่อเกิดจากตรงนี้นะครับ ในส่วนของส่วนที่สองเอง ต้องมีการสวมหน้ากากออกบ้านและล้างมือบ่อยๆนะครับมือนี่สำคัญยิ่ง ก่อนเข้าบ้านก็ต้องล้างมือ ถ้ากลับมาจะอุ้มลูกอุ้มหลานเขามีความจำเป็นต้องออกไปนอกบ้าน ก็อุ้มลูกอุ้มหลานก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำล้างมือก่อนนะครับอย่าไป กลับบ้านแล้วก็ให้เนื้อลูกหลานวิ่งมาแล้วให้อุ้ม อุ้มเอาเลยเพราะเขาบอกว่ามือเขาไปสัมผัสเนี่ยมาก็ของ นะครับโดยทั่วไปตอนนี้เนี่ย ด้วยความเป็นห่วงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ท่านก็ได้พยายาม ท่านให้ความสนใจมากนะครับโดยรัฐบาลเองก็ให้ความ สนใจในเรื่องนี้ความปลอดภัยของพี่น้องชาวบ้านนะครับให้สำรวจ สองร้อยเจ็ดสิบสามครอบครัวเนี่ยให้ นายอำเภอเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับไปดูแลว่ามีความเป็นอยู่เดือดร้อนอย่างพ่องนะครับซึ่งในทางราชการจะช่วยเหลืออย่างขั้นต้นได้ก็พยายามจะช่วยเหลือเพื่อแบ่งเบาภาระให้ พี่น้องเขาได้ มีความสบายมากขึ้นซึ่ง การ กำหนดระยะห่างทางสังคมต่อไปก็ยังมีอยู่ ตอนนี้ก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทางผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็เป็นห่วงก็เลยสั่งการมาให้ทางนายอำเภอ ลองไปดูซิว่ากลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่ควรเฝ้าระวังของเขาเนี่ยโดยเฉพาะซึ่งได้สำรวจแล้วกลุ่มที่เขาต้องมีความการเฝ้าระวังอย่างยิ่งยวดแล้วก็ให้ความสนใจไว้อย่างยิ่งก็คือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มเด็กที่อายุต่ำกว่าห้าปี นะครับเขาได้สำรวจในพื้นที่อำเภอจุนแล้วเขาพบว่าเขามีทั้งหมดกันทุกหมู่บ้านทุกตำบลเนี่ยมีอยู่ประมาณสองมีสองพันกับสามแปดคน สองกลุ่มที่มีอายุตั้งแต่เจ็ดสิบขึ้นไป ทุกหมู่บ้านทุกตำบลก็มีอยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ คน นะครับ โดยแยกเป็นอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าก็มีอยู่ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม คน อายุตั้งแต่ แปดสิบถึงแปดสิบเก้ามีอยู่ เก้าร้อยสามสิบ คน และอายุเก้าสิบขึ้นไปมีมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคน ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ย ทางกระทรวงมหาดไทยหรือทางรัฐบาลหรือโดยเฉพาะยิ่งยังยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดท่านให้ความสนใจมากว่าคือนายอำเภอลองช่วยไปเฝ้าระวังซิว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาส ติดโรคสูงอยากจะได้จะให้กลุ่มนี้ บ่ออกไปสัมผัสกับสังคม อยู่อยู่แต่ในบ้านนะครับทั้งเด็กต่ำกว่าห้าขวบและผู้ที่อายุ เจ็ดสิบขึ้นไปตอนนี้ได้ ทำข้อมูลแจ้งไปถึงหมู่บ้านทุกหมู่บ้านแล้ว คือผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านช่วยเฝ้าระวังว่าจะยังจะได้ดูแลนะครับแล้วก็ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน หรือโรคเรื้อรังต่างๆนะครับ ทางรัฐบาลเองก็ได้แจกผ้า หน้ากาก นะครับให้กับกลุ่มเหล่านี้โดยผ่านซึ่งอำเภอก็ได้แจกผ่านทางผู้ใหญ่บ้านไปแล้วนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันก็คงจะไปแจกกับกลุ่มเหล่านี้ ถ้าบ่จำเป็นก็ยังบ่ต้องใจเตี่ยนะครับอยู่ในบ้านถ้าจำเป็นจะออกบ้านหรือจะไปมีความจำเป็นจะไปไกลใกล้ๆก็ใจนะครับส่วนนี้ก็ขอขอฝากนำเรียนว่า ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านกมลเชียงวงศ์และ รองผู้ว่าก็ดีปลัดจังหวัดก็ดีก็ให้ความสนใจและก็เป็นห่วงทุกท่านทุกคนนะครับ จากความเป็นอยู่เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็เป็นเรื่องของปากท้อง ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ก็เท่าที่ทราบนะครับว่ามันก็เมื่อมีการเศรษฐกิจของเขาเมื่อเมื่อมีการโรค เกิดโรคระบาดก็ เมื่อมีการกลับมาอยู่บ้านอยู่จองนะครับมีการเลิกจ้างงาน ปัญหาก็คือความ ขัดสนเรื่องเงินทองบ่มีกัน แต่สิ่งหนึ่งนะครับพื้นที่ของบ้านเฮา เป็นสภาพของชนบทนะครับมีเฮามีพื้นที่บ้านอยู่มีพื้นที่ว่าง เฮามาทำพืชผักสวนครัวนะครับเฮาบ่มีรายได้เฮาก็ต้องลดรายจ่ายได้จะได้ก็มี อย่างเดียวก็คือผักสวนครัวลวกกินได้นะครับซึ่งตามหลักปรัชญาของท่าน ในหลวงรัชกาลที่เก้าคือเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตรงนี้ก็ เดินทางอำเภอจุนเฮาก็จะเริ่มดำเนินการเพื่อ ทำเป็นตัวอย่างให้เจ้าบ้านก็ทำบ้านผู้นำก่อนนะครับ เริ่มแรกก็เริ่มตั้งแต่ น่าจะได้จะให้ ข้าราชการทุกคน มีพืชผักสวนครัวกิน ปลอดภัยตัวเองก็จะมีการเริ่มดำเนินการบ้านในอำเภอในวันที่ยี่สิบสี่นี่ครับเอาเริ่มบ้านในอำเภอก่อนนะครับทางในอำเภอ ทำแล้ว สวนที่อำเภอทำแล้วนะครับก็ ข้าราชการอำเภอทุกคน หัวหน้าส่วนทุกคนก็ได้ทำร่วมกัน หลังจากนั้นเราจะเชิญชวนพี่น้องกับนักพยาบาลผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นผู้ปกครองท้องที่ช่วยกัน ปลูกผักสวนครัว นะครับกินกันเพื่อลดค่าใช้จ่ายเพื่อเป็นตัวอย่างแก่ลูกบ้านนะครับเป็นลูกบ้านแล้วจากนั้นก็จะเชิญพี่น้องเขา ปราชญ์ชาวบ้านก็ดีช่วยกันนะครับเขาก็จะได้ลดราย จ่ายของหมู่เขา ที่อำเภอตอนนี้จริงๆแล้วได้เตรียมการมาทุกอย่างนะครับเตรียมมาทั้งในบ้านในอำเภอก็ได้ทำแล้ว แต่ก็จะทำเป็นระบบมากขึ้นนะครับเรื่องแม้แต่เลี้ยงไก่เองก็ดีเลี้ยงปลาเองก็ดี หรือปลูกผักสวนครัวทางอำเภอก็ทำมาทั้งหมด นะครับวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่เขาก็จะรณรงค์ใหญ่พิจุดวันที่ยี่สิบสี่นี่ก็จะทำใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับก็เชิญชวนทุกหมู่บ้านนะครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเขาที่มีพื้นที่ ว่างในหมู่บ้านปลูกผักทุกอย่างที่กินได้ครับและเขาก็กินทุกอย่าง ที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินแล้วเขาก็จะได้ลดค่าใช้จ่าย ถึงแม้เขาจะบ่มีรายได้เขาก็จะมีค่าใช้จ่ายน้อยลงครอบครัวเขาก็เป็นการส่งเสริมกิจกรรมระหว่างครอบครัวตัวเองนะครับและสำคัญที่สุดคือเรื่องมีการ ป้องกันตนเองนะครับสวมหน้ากาก ทำงานตัวเองนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคม นะครับก็ ก็ฝากไว้สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อ วันจันทร์วันอังคารหน้าเขาสัปดาห์หน้าเขาจะมีเรื่องอย่างมาคุยใหม่ๆก็จะได้นำเรียนท่านครับครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ